เป็นสายโยสาวกสาวิกาแห่งพุทธองค์ อันงดอันงามท่ามกลางมวลหมู่แห่งต้นไม้อันงดอันงาม แห่งวัดสวนป่าพุทธธรรมแห่งนี้ บรรลุปู่ย่าตายายห่วงแหนรักษามา รักสักเพียงใดห่วงแหนเพียงใด ก็มีใจศรัทธา พอตูจีนดอน จึงน้อมถวายที่ดินพื้นนี้เป็นอารามขึ้นมา คุณวันบุรุษปู่ย่าตายายทายกทายิกาทุกยุคทุกสมัย ถ้ากลาก็ดีก็เชอก็ดีเดินทางมาเจอมาถวายข้าวปลาอาหารถวายสังฆทานถวายจังหัน ถวายเพลถวายเงินทองของแก้วเอา
ใช่
หยาดเหงื่อแรงงานกว่าจะเป็นเงินกว่าจะเป็นทองในมาสร้างวัดวาราม
เข้าหาพัดลม
ในสถานที่นี้ได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาตั้งแต่หลวงพ่อมหาสวัสดิ์ท่านอาจารย์ศรีวรามพอดีสืบกันมา จนถึงท่านผู้ท่านพระครูพุทธทาสธรรมรง ดำรงศีลดำรงธรรม
ต้องเอาเข้าหาพัดลมแล้วครับร้อนเครื่องร้อน
ก็แล ท่านพระครูพุทธทาสธรรมรงเป็นผู้จงรักภักดี
กำลังจะเข้า3 ชั่วโมงนะครับ
ภักดีต่อพระศาสนาภักดีต่อพระธรรม จึงถวายนามแห่งอารามนี้ว่า
โอเค
วัดสวนป่าพุทธธรรม โอพุทธธรรมแห่งพระบรมศาสดา อันสุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโนยายาปฏิปันโนสามีจิปฏิปันโน
ชงกาแฟก่อนนะ
อันพระสงฆ์องค์เจ้า เป็นผู้สืบศาสนา วันที่วารณาติกา ร
ต้องเอาพัดลมเข้าช่วยครับไม่งั้นชาร์จแบตไม่เข้าครับ
เหนื่อยบ้าง ทุกบ้างทุกบ้าง อันท่านพระครูพุทธทาสธรรมรงค์ รักษาวัดวารามบำรุงวัดวารามขึ้นมายังกิจแห่งตนยังกิจในอารามยังกิจแก่เป็นอันเป็นผู้ชนายตายาผู้ชนสุขายาโลกาโลกังปายาเพื่อประโยชน์ของคนส่วนมากเพื่อสุขของคนส่วนมากเพื่อความเจริญของคนส่วนมา
สวัสดีครับเจ๊ตุ๊กตา
ก เล็งเห็นคุณในข้อนี้เล็งเห็นคุณในข้อนี้เป็นประการสำคัญข้าพเจ้าพระมหาบุญส่งปัญญาภาโรแห่งวัดสวนป่าโมกขธรรมตำบลบุกสังอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ น้อมนำ ดวงจิตดวงใจของลูกทั้งหลาย ทุกส่วนทุกส่วน มาถวายงานมาถวายงานต่อพุทธธรรมนั้นอันมีพระบรมศาสดาเป็นพระที่แก้วเป็นองค์แทน สร้างองค์พระปฏิมากรถวายนาม พระพุทธเมตตาภักดีปัทภี โอท่านทั้งหลายโอท่านทั้งหลาย รวมกันก่อกันสร้างแรงแขนแรงขาแรงใจแรงทรัพย์แรงจิตโอแรงแรงแรง จึงเป็นเสาอาคารที่เป็นสถานที่ในวันนี้ ขอกราบอาราธนานิมนต์ ท่านพระครูอุบาสกได้ถือผ้าในท่านพระครูโปรยเขาตอกดอกไม้ อย่างนาแทนพิธีอนุ ท่านพระครูได้ออกบรรพชาอุปสมบทถวายตน ภักดีต่อคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าวัดวารามศาสนาพิธีในวันนี้โปรยอย่างไว้ที่โปรยอย่างเครื่องบรรณาการอาหารวันข้าวเอาลูกเนอลาเนอมาตุ้มมาลมล้อมล้อมลูกเนอลาเนอมาตุ้มมาลมล้อมล้อมตั้งโต๊ะนั้นแล้วงอถวายเอาลูกคืนเอาลูกคืนเอาลูกคืน